มีคนบอกว่า ไม่ควรสวดบทจักรพรรดิเพราะว่าเป็นบทชั้นสูงนะครับหลวงตา
โอ้
เรา
ไม่ใช่ เขาคิดผิดแล้ว
ครับ
มันอยู่ในพื้นมนุษย์เนี่ยไม่อยู่บนต้นไม้ บทนี้มันอยู่แถวเนี้ยมันไปไหน มันไม่สูงหรอก อธิบายเมื่อกี้เนี่ยพระเจ้ามาจากมนุษย์อย่างเราเนี่ย
ครับ
ทำไมท่านขึ้นสูงได้อะ
อ๋อ เราสวดชั้นห้านะครับ
โอ้ถูกแล้ว ก็อย่าไปขึ้นไปสวดชั้นบนดิ มันสูงอ่ะก็ลงมาสวดข้างล่างประมาณนี้ มันไม่ใช่เขาเข้าใจผิด มันมาจากไตรสรณาคม บทสวดมนต์มันเหมือนกันหมดแหละ แต่ความหมายของบทไม่เหมือนกันคือความรู้สึกที่เราเข้าไปในบทน่ะ มันไม่เหมือนกันนี่เอง ความรู้สึกที่เราเข้าถึง พุทธมนต์น่ะแต่ละบทน่ะเหมือนร้องเพลงแต่ละเพลงอะไร แต่ร้องเพลงเนี่ยเราก็รู้สึกเลยจะมาจะเป็นเพลงฝรั่งเพลงแขกเพลงไทยเพลงอะไรก็เถอะเวลาฟังแล้วมันก็จะมีความรู้สึกเลย <laughs> มันเป็นทางโลก มันชินเข้าใจไหม กรรมฐานเนี่ย คือสวดมนต์เนี่ยมันต้องเข้าไปถึงไตรสรณาคม ความรู้สึกเข้าไปถึงธรรมะนะ
แล้วการที่หนูคุยกับหลวงปู่ทั้งวันนะครับหลวงตาอยากรู้ว่า มันจะไม่เป็นการไปรบกวนหลวงปู่ใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้โห ที่ทำมามีคนหลายคน ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะได้ยินหลวงตาพูดเนี่ย พอหลวงตาอยู่กับหลวงปู่ตั้งแต่ เจอท่านครั้งแรก ก็ไม่ไปไหนเลย ท่านบอกเองอยู่กับข้าเนี่ยข้ามีทุกอย่าง ข้ามีโลกด้วยมีธรรมด้วยเพราะข้ายังไม่ได้รวม ข้ารอที่จะ เป็นใหญ่ในอนาคตเพราะนั้นบารมีท่านยังวิ่งทั่วไปเลยตามรูปลักษณ์ของข้าที่มีอยู่ แล้วตามรูปลักษณ์ที่ข้าอธิษฐานไว้ในอดีตถ้ามันมี มันก็จะกระจายอยู่เท่านั้นเองอยากรู้เรื่องโลก เรื่องธุรกิจเรื่องงานเรื่องอาชีพมีหมดแหละท่านบอก เรื่องธรรมะก็มี ยกเว้นอย่างเดียว ยังต้องเกิดอยู่ ท่านเลย บอกหลวงพ่อข้าสอนเองแค่พรหม ถ้ายังจะไม่เกิดเองเราไปโน่นนะ ไปหาพระที่ไม่เกิดโน่นนะ <laughs> ประมาณนั่นแหละ หลวงตาฟังทีแรก ก็ไม่เท่าไหร่ฟังบ่อยๆเอ้า แล้วกูจะไปไหนอ่ะ อยู่กับหลวงพ่อนี่ดีแล้วมีทุกอย่างอ่ะ ขออย่างเดียวเอาจิตเราไปอยู่กับท่านพอแล้ว ใช่ไหมอยู่กับท่านก็ต้องนึกถึงท่าน ไม่ใช่ท่านอยู่ในคอก็ไม่นึก <laughs> อยู่ในคอแล้วไม่นึกมันจะไปไหนมาไหนโน่นไปไหนไม่รู้ ก็อยู่กับท่านก็อยู่ดิ หลวงตาเลยไม่ไปไหน
ครับ
จนถึงทุกวันเนี้ย ยังยอมรับนะว่าที่คิดทุกวันเนี้ยตั้งแต่เริ่ม ทำมาเนี่ย ยังไม่เข้าใจว่าคิดออกได้ยังไง บางเรื่องเลยนะ
ไม่ใช่หลวงตาคิดเองนะ
ไม่นะตุ
ครับ
ขนาดตุถามเนี่ยบางเรื่องเนี่ยหลวงตายังพอพูดไปเนี่ยเอ๊ะเรารู้ได้ยังไงประมาณนี้
อ๋อ
มันก็เลยบันทึกมาที่เราด้วยไง ท่านบอกเองอย่าเข้าใจนะเองอยู่กับข้าเนี่ยข้ามีทุกอย่าง ถ้าคนถามเองเนี่ย ใช่ไหมล่ะ <laughs> เองก็อยู่กับข้า ข้าอยู่บนหัวเองเนี่ย มาผ่านเองไปก็ไปที่คนถามนะสว่า
ครับ อืม
เข้าใจหรือเปล่าถ้าไม่เข้าใจก็พิจารณาให้ออกแล้วกัน
เพราะอย่างหลายคนที่เขามีปัญหาเวลาต้องคิดนู่นคิดนี่เขาก็มักจะมาคิดตอนสวดมนต์แบบที่หลวงตาแนะนำนะครับ
ใช่ ที่ทำเหมือนกันเวลามีปัญหาอะไร หลวงตาจะไปโน่นไปนี่ ไปนั่งที่หน้า ถ้ำมองภาพท่าน หายใจเขาลึกๆสวดมนต์แล้วก็ หนูจะไปดีไม่ไปดีไหมหนูจะทิ้งผัวดีไม่ดีไหมหนูจะไปทำงานดีไม่ดีมันจะมีความรู้สึกเองจากรูปท่านนะ
ครับ อย่างคนนี้เขาบอกเขาสวดมา10 ปีนะครับหลวงตา
10 ปีน่าจะบวชได้แล้วล่ะ
แล้วเขาบอกว่า เขาเพิ่งมาเข้าใจในวันที่เขามีปัญหาชีวิตว่า พอปัญหามันมีเนี่ยเหมือนเรามีปัญญาในการแก้ไขปัญหาที่มันถูกทางที่มันถูกต้องนะครับ
ก็ถูกแล้วล่ะ
คือเป็นเมื่อก่อนอาจจะคิดไม่ได้แบบนี้นะ
คิดไม่ออกหรอก
ครับ
เพราะไม่มีข้อมูล ถ้าอยากคิดออกก็เอาจิตอยู่กับท่านท่านมีข้อมูลทุกอย่างไง ดึงออกมาดิจากท่านนะ ไม่ใช่ท่านเราคิดออกทุกอย่างเหมือนท่านนะไม่ใช่ ตามลิมิตของเรานั่นแหละ
อ๋อครับ
ตามที่เราอยากจะรู้นะ
การนึกถึงหลวงปู่นะครับหลวงตามันต้อง
นึกแบบไหนล่ะ
นึกยังไงนึกแบบไหนนึก
นึกบ่อยๆไงทุก
ครับ
ใหม่ๆ หนูจะกินแล้วหลวงพ่อหนูจะนอนแล้วนะหนูจะไปเที่ยวแล้วเนี่ย หนูจะเซ็นเช็คแล้วเนี่ย หนูจะโอนเงินแล้วเนี่ยโอนเท่านี้ต้องกลับมาอีก2 เท่าประมาณเนี้ย
คือยังไงก็ได้ต้องนึก
ใช่
ไม่ต้องให้เห็นภาพหรือไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรคือ
ไม่ต้องนึกอย่างเดียวตักข้าวให้เขาเนี่ยพ่อให้เขาหายจากโรคแล้วกินแล้วเนี่ย
อืม
ของวิเศษนะเนี่ย
ครับ
ผ่านหนูไปเลย หายทุกโรค ยกเว้นโรคบรันทุรัง
คือไม่ต้องเป็น
มันไม่หายแล้วลูกดันลูกลังนี่
ครับ คือไม่ต้องไปนึกให้มันซับซ้อนอะไรคือ
ไม่มีซับซ้อน
ง่ายง่ายง่ายครับ
ไม่มีเอาตรงๆเลย
ครับ
ตอนไหนแต่ไรไม่มี แล้วคนมาถามหลวงตาช่วยผมหน่อยผมจะไปโน่นเนี่ยหลวงปู่จัดการเลย หลวงพ่อจัดการเลย อย่าให้เสียชื่อผมนะครับประมาณนี้
ครับ เพราะอย่างเวลาเราเห็นภาพหลวงปู่หลวงตาบอกว่าทุกครั้งที่หลวงตาเห็นหลวงตาก็จะ หลวงปู่ขอสตังค์
ขอตังค์ ถู
เราพูดแบบนี้ได้เลยครับ
กเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่
อืม
ไม่เคยไม่พูด
ครับ
แต่คนเยอะๆไม่พูดนะอยู่คนเดียวพูดอยู่
ครับ
นึกในใจเอา
นึกในใจ
ขอสตังค์
ครับ แล้วเราอยู่คนเดียวเราสามารถแบบไปลูบ
แน่นอนนะ อยู่คนเดียวทำอะไรก็ได้ ประมาณนี้แหละ ตั้งแต่เริ่มเจอท่านครั้งแรกแล้วท่านคุยท่านอธิบายให้ฟัง ว่าโพธิสัตว์เนี่ย คือผู้ที่ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตบางองค์นี่บารมีท่านเต็มนะท่านบอก เห็นท่านนั่งลงมาเนี่ยคือโพธิสัตว์เขาไม่สวยบุญข้างบนหรอกท่านบอก
ครับ
บางองค์เนี่ยมานั่งอยู่เฉยๆนั่นแหละ <laughs> ประมาณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาเจอพระเจอรูปอะไรก็ตาม โมทนาบุญกับท่านเลย ถ้าเป็นโพธิสัตว์จะลืมฝากชีวิตหนูไว้ด้วยนะคะ เวียนว่ายตายเกิดหลวงปู่ เจอหนูเนี่ย หนูเจอหลวงปู่หนูต้องรวยนะจ๊ะ
ครับ
ประมาณนี้ ว่าไปเถอะ
อ๋อ
ของดีๆก็ว่าไปฮะ ไม่เห็นเป็นไรเลย
อืมเพราะคิดดีมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ
ถูกนะเราไม่ได้คิดอะไร
ครับ
ฝากชีวิตไว้ไง
ครับ เพราะครูบาอาจารย์หรือพระองค์ไหนหรือแม้แต่ฆราวาสคนทุกคนทุกคนก็มีบุญอยู่นะ
ใช่หลวงตาเคยกราบพระหลายองค์นะ
ครับ
ไม่เคยไปหรอก
ครับ
เพราะท่านสอนเราเองคิดถึงองค์ไหนเองก็กราบท่านได้ท่านบอกท่านรู้เองไม่เชื่อเรื่องต้องคิดบ่อยๆเดียวแล้วว่างๆเองผ่านไปเนี่ย ท่านก็จะทักแล้วไม่ต้องมาเรากราบอยู่แล้วเนี่ยก็ถูก ท่านรู้ได้ยังไงอะ ทุกอย่างมันสำเร็จที่ใจนะทุก ใช่ไหม แต่ที่ไปก็จะไปเที่ยวด้วยไง <laughs> สมัยก่อนพวกอยุธยาชอบไปหลวงพ่อเกษมนะลำปางนะ พอหลวงพ่อเกษมนั้นจะไปหาหลวงปู่ประจำพ่อเกษมนะไปหาหลวงปู่ในกุฏิประจำ ท่านมาได้ยังไงท่านไปได้ยังไง ไม่ใช่ธรรมดา
เราทุกคนเกิดมามีกรรมติดตัวใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา เกิดมาแล้วเราปฏิบัติ สวดมนต์ภาวนาและกรรมที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะลบล้างหรือมันจะหายไปหรือมันจะเป็นยังไงครับ
มีอยู่อย่างเดิม สายใยมันอยู่อย่างเดิมเพราะเราไม่ได้ดึงมันมา กรรมนี่นะกรรมจะดีหรือไม่ดีมันมาทางไหนรู้ว่าตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียง ผัวเมียด่ากันทำไมมาล่ะ ใช่ไหม <laughs> ปัจจุบันมันก็ดึงอดีตแหละ คุยกันเนี่ยคุยเพลินๆกันยิ่งคนปลดเกษียณคุยกันเนี่ยคุยเรื่องอะไรรู้ป่ะ มาเลยเป็นใยสายใยท่านเรียกว่าสายใยแห่งกรรม ทั้งดีหรือไม่ดี ถ้าไม่นึกถึงมันล่ะอยู่กับพระเนี่ยอยู่กับการสวดมนต์การแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกจออยู่ตรงนี้ล่ะมากินนอนสวดมนต์นี่ล่ะ โอ้ยังไงก็ลืม เพราะปัจจุบันเนี่ยมันเพลิน กับอะไรมันเพลินกับการแผ่เมตตา เพลินกับเป็นประโยชน์นะเพลินกับ อธิษฐานให้คนเนี้ยมันก็กลับมา ผมได้แล้วนะครับโน่นนี่นั่น รู้สึกเป็นไงโอ้โรงงานเยอะแล้วเนี่ย <laughs> อยู่ว่างไม่ได้ละตาหูจมูกเราทำไปแล้วไหนจะสวดมนต์ไหนจะแผ่ไหนจะโมทนาโอ้โหตุไม่มีเวลาหรอก ยิ่งในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ถ้าจะบล็อกชีวิตไว้นะไม่ยากหรอก บวชใน บังสกุลสละ สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ <laughs> พิจารณาไหนจะออกจากบ้านก็ สละ ถอดรองเท้าก็สละเวลาใส่ก็บังสกุลไหนจะกลัวเองจะคิดว่าเป็นพระใช่ไหม ไหนจะบังสกุลสละไหนจะบวช ไม่มีเวลาคุย ไม่มีเลยมีเวลาบันทึกบุญอย่างเดียวหรอ บันทึกศีลสมาธิและปัญญาอย่างเดียวนะฮะ ไม่ปัญญาก็ สมถะ บุญ ลองคิดดูเนี่ยลองเนี่ย มันจะไปไหนนะ ไม่ไปไหน ใหม่ๆอาจจะไปอยู่นะ สัก หลายๆปีก็เราจะ โอ้นิ่งสนิทแล้วแต่เนี้ย ชีวิตเป็นบวกละ ชีวิตเป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเองละ ไปไหนก็จะเป็นผู้มีประโยชน์ไม่ต้องเรียนไม่ต้องเรียน ไม่ต้องทำงานด้วยสวดมนต์นี่ก็รวย เสี่ยงไหมล่ะ เสี่ยงไหมล่ะ เนี่ย หลวงพ่อเราสวดมนต์นี่รวยเอาเสี่ยงไหมล่ะ เสี่ยงมากินนอนสวดมนต์ตลอดชีวิตได้ไหมเอา
ครับ อย่างคนที่เขาป่วยนะครับแล้วเขา เหมือนไม่มีความรู้สึกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยครับทีนี้ เขาเลยมีความคิดว่าถ้าเขาไม่อยากเป็นภาระคนอื่นนะครับถ้าเกิดเรา เหมือนฆ่าตัวตายไปอย่างเงี้ยครับ เพื่อจะได้ไม่แบบทำให้คนอื่นเขาเป็นทุกข์ต้องมาดูแลเราอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นบาปไหมหรือว่ามันจะอะไรไหมครับ
มันไม่บาปหรอกตัวมันชิน ในอนาคตก็จะฆ่าตัวตายอยู่
ครับ
แต่ยุคนี้ดีนะ ถ้าจะฆ่าก็บอกแล้วนะ เวลาตายจะได้ไปส่งวิญญาณให้
อืม ครับ
บอกพวกด้วยแล้วกัน มันชินนะ
มันชิน
ใช่ เพราะกรรมมันยังไม่หมดนะ
ครับ
มันไปฆ่าก่อน
อ๋อ เพราะเหตุจริงๆที่ทำให้เขาป่วยแล้วก็ต้องดูแลตัวเองไม่ได้มันก็มาจากกรรมที่เขาทำไว้นะ
มาจากกรรมที่เขาทำมนุษย์ปกติธรรมดาเนี่ยเราเห็นปัจจุบันเนี่ยนะที่คนทำกรรมไว้เนี่ย
ครับ
นั่นคืออนาคตแหละ บางคนเนี่ยกินสัตว์แล้วกินเนี่ยครึ่งหนึ่งอีกครึ่งนึงยังดิ้นดิ้นอยู่เลย
อ๋อมันสดนะครับ
ก็ถูกละอาการข้างหน้าจะเป็นยังไงเอา
แล้วก็ดิ้นดิ้นอย่างนั้นนะ
แล้วก็ดิ้น <laughs> ก็ถูกแล้วไงก็กรรมไง
อ๋อ
มันไม่รู้ไงถ้ามันรู้มันจะทำเลย
ครับ
เพราะรสนะรูปรสกลิ่นเสียงนะโต ถ้าเขารู้จริงๆเขาไม่ทำเหมือนกับเรานะ สมัยก่อนเราก็ทำ แต่ตอนนี้เราเลิกทำแล้วไง
ครับ เพราะอย่างอันนี้เขาก็ถามมีคำถามหนึ่งว่าอย่างคนที่เขาป่วยเป็นโรคเหมือนอัลไซเมอร์ครับ มันเป็นจากกรรมปัจจุบันหรือกรรมจากอดีตถ้าเป็นกรรมจากอดีตเนี่ยมันเป็นกรรมลักษณะใดนะครับ
กรรมพวกนี้นะถ้าจากอดีตเนี่ยมันมีโอกาสหายนะทุก
ครับ
ถ้ากรรมปัจจุบันมันเกิดสภาพสังคมที่เขาอยู่โดนบีบ แบบเด็กเรียนไม่ทันเขา ไม่ตามเขาพลังก็หลบไปซึมเศร้าอะไรประมาณนี้คือทำร้ายตัวเองอะ ทำร้ายตัวเองอะมันก็เกิดความเคยชิน รักษายากนะตัวทำร้ายตัวเองนะ ไม่ใช่รักษาง่ายๆนะ ถ้าเป็นกรรมในอดีตเนี่ยพอจะหมดนะ สังเกตนะคนที่โรคซึมเศร้าที่มาที่นี่หรือเราเห็นบ่อยๆนะเราจะรู้เลยกรรมอดีตหรือปัจจุบัน มันโหมันไม่ใช่ธรรมดานะ เรื่องของกรรมไม่ใช่ธรรมดานะ ทางที่ดีอย่าไปยุ่งเลย โลกปัจจุบันเนี่ย หนีได้ก็หนีอ่ะ ไม่ปลอดภัยหรอก
ถ้าเราไม่หยุดไอ้ความซึมเศร้านั้นมันก็ไปเรื่อยๆเงี้ยครับ
มันก็ซึมไปเรื่อยๆ <laughs> ทำร้ายตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะจิตเราตัวเราเนี่ยมันควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่ จิตแปรปรวนธาตุก็แปรปรวนนะ
ครับ
จิตมีทุกข์ธาตุก็มีทุกข์ คือน้ำตาไหล สะอึกสะอื้น เพราะจิต เพราะตัวเราเนี่ยควบคุมมัน
ครับ หลวงตาถึงให้เราเปลี่ยนคลื่นใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าสมมติเขามีความเศร้าอยู่นะเขาก็ร้องไห้อยู่แต่ร้องไห้ไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยนะครับ
ก็ค่อยๆทำเดี๋ยวมันก็หายไม่ทำทีเดียวเป็นโรคอะกินยาเม็ดเดียวไม่หายหรอก
อ่า ครับ
มันต้องกินบ่อยๆมันต้องสวดบ่อยๆถ้านานๆเข้าไม่ต้องกลัวหรอกโรคเนี่ย จะรักษาก็ได้ไม่รักษาก็ได้แน่ใจแล้วไม่ต้องรักษา มีความเชื่อแล้วนี่ เชื่อว่าต้องตายไง อ้าว รักษาก็ตายไม่รักษาก็ตายอ่ะ
ครับ เมื่อวานนะครับหลวงตาตอนที่สัพเพให้หลวงตาใช่ไหมครับมีญาติธรรมมาเล่าให้ฟังว่า เขาเห็นหลวงตาเนี่ยหน้าเป็นหลวงตานะครับ แต่ชุดหลวงตาเนี่ย เป็นชุดจักรพรรดิทรงเครื่องแต่เป็นสีเงินทั้งองค์เลยนะครับ
ก็ถูกแล้ว
อืม
ทิพยอำนาจไง
ครับ
ตัวจักรพรรดิเนี่ย ไม่ต้องไป ฝึกฤทธิ์เลยท่านบอก เพราะตอนหลวงตาจะบวชอยากมีฤทธิ์ไง ถึงว่าสวดตอนหลังเนี่ยนะสวดจักรพรรดิเนี่ย
ครับ
สุดๆนะจะสวดเข้าถึงนี่สุดๆเลย
อ๋อ
เหมือนอาคมเลยอะ
ครับ
คนที่เล่นอาคมโบราณจะรู้เล่นคงกระพันชาที่ไอ้พวกเนี้ยจิตกับอาคมเป็นเนื้อเดียวกันจิตกับจักรพรรดิเป็นเนื้อเดียวกันโอ้ เพียงแต่เรานึกเนี่ย เขาเห็นเราอยู่นู่นอ่ะ เรานึกจะไป มีรถออกมาเรานึกไปเขาก็เห็นเราแล้ว กลับมาเอามาเห็นเราอีกตรงนี้อีก โอ้ หลวงพ่อเมื่อกี้ยืนอยู่นู่นน่ะ หนูยังคุยอยู่เลย มาเจอหลวงพ่อนี่อีกโอ้มีทางลัด ทางลัดมาประมาณเนี้ย
ครับ
อยากให้พิสูจน์จักรพรรดิคืออะไร อย่าไปเชื่อเขาว่าสวดเราดีไม่ดีอะสวดเราต้องพิสูจน์ไง แต่มันยากหน่อยตรงที่จะจ่ออยู่เนี่ยจ่อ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 เข้าไปเนี่ย ไม่ห่างจากคลื่นเลยเนี่ย ใช้เวลา หลายปีนะไม่ใช่วันสองวันนะทุกโหเขาฝึกกรรมฐานเขาฝึกอาคมเขาเลยฝึกวันสองวันและเดือนสองเดือนที่ไหนอะ ฝึกจนรู้จนมีความรู้สึกว่า ปืนเนี่ยมันออกมาเนี่ยเดินเข้าไปหามันเลยโน่น จิตกับอาคมเป็นเนื้อเดียวกันนะจิตกับจักรพรรดิเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยไม่รู้ได้ยังไง มันต้องรู้ดิ
ครับ โอ้เท่นะครับ
ก็ถูกไง
แล้วอย่างหนูนะครับเขาถามว่าถ้าหนูอยากให้คนอื่นเห็นหนูแบบทรงเครื่องเหมือนหลวงตาเงี้ย
มันจะไปยากอะไรเวลาหนู ไปที่ไหนไปสวดมนต์เยอะๆเนี่ยไม่รู้ล่ะ หนูต้องทรงเครื่องหนู ตามบุญกุศลที่หนูมีเต็มอัตราศึกแล้ว นะบุญนั่นแหละ option มีเท่าไหร่กันในบุญนั่นแหละก็เหมือนวิมานบนสวรรค์นั่นแหละ option เยอะมันก็ เยอะกว่ามากกว่าเขาหน่อย
ครับ
<laughs> บุญน้อยก็น้อยกว่าเขาหน่อยประมาณเนี้ย
ครับ
หลวงตาโชคดีหลวงตาไปจะสัมผัสพวกนี้ได้จากหลวงปู่ไงมันถึงรู้เรื่องเนี้ย เนี่ยตุ๊กไปไหนนะไปไหนก็ตามทรงเครื่องเลย หลวงปู่ผมทรงเครื่องแล้วครับนะโมพุทธายะ ใครเห็นผมก็ ทรงเครื่องเต็มเลยนะบุญผมมีเท่าไหร่เท่านั้นแหละ
ครับ มันก็เหมือนการที่เราฝึกกำหนดบุญน้อมบุญถ้าเราไม่นึกไม่ทำพวกนี้จิตเรามันก็ไปอย่างอื่นตามที่เราเห็นที่เราได้ยิน
ใช่ ถูกต้อง จิตเราไปไหนเราก็นำคลื่นเหล่านั้นมาที่เราแหละ
ครับ
เราเป็นตัวนำมาเข้าใจไหม อยากเป็นเปรตไม่ยากหรอก คิดไม่ดีทำไม่ดีก็เป็นแล้วข้างในก็เป็นแล้วจิตก็เป็นแล้ว อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เศร้าอารมณ์พวกนี้มันก็มัวแล้วจิตมันมัวมัวความสว่างไม่มีแล้ว บุญก็หายไปแล้ว ไม่มี คิดหลายสั้น อารมณ์ดี คลื่นที่ดีก็มาหมดแล้วใช่ไหม คลื่นดีไม่พออยู่กับจักรพรรดิอีกเอาอยู่กับไตรสรณคมอยู่กับหลวงปู่อีก จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีนะเนี่ย ท่านไม่มีประโยชน์กับตัวท่านเองหรือเป็นประโยชน์ ในการเวียนว่ายแต่ยิ่งแก่ท่านก็ไม่ต้องอาศัยใครแล้ว ใครเห็นเขาก็มีความสุขแล้ว มีความสุขยังไม่พอนะเขามีโชคเองไง
ครับ
เพราะตอนนี้กรรมไม่ดีกำลังเข้าพอเจอเรากรรมมันเปลี่ยนแล้วฮะ สายใยเปลี่ยนนะฮะ เพราะเปลี่ยนอะไรมันไปจากเราไง
ครับ
พิจารณาไม่ออกก็แย่แล้วล่ะ เนี่ยกินนอนสวดมนต์เนี่ย มันทำยาก ตรงที่ ทนได้ไหมเนี่ยปัญหาเนี่ย